พลิกคำตัดสินของศาลคดีศึกสายเลือดชิงที่ดินในเขตนิคมสร้างตนเองสวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช ในวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆนะฮะที่มาบรรยายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องคดีที่ดิน ซึ่งคดีนี้นะฮะศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์มีการพลิกคำตัดสินกัน นะศาลชั้นต้นตัดสินแบบหนึ่งแต่ศาลอุทธรณ์พลิกคำตัดสิน ชี้ให้เห็นว่าคดีที่ดินเนี่ยซับซ้อนนะขนาดศาลสองศาลยังมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน นะเราจะได้นำมาวิเคราะห์ประกอบการใช้ชีวิตของเรานะฮะว่าในการขอออกเอกสารสิทธิ์ก็ดีการครอบครองก็ดีการรับฟังพยานหลักฐานของศาลก็ดีที่นำมาพิพากษาให้เป็นคุณเป็นโทษหรือฝ่ายไหนแพ้ฝ่ายไหนชนะเนี่ยเราสามารถมองเห็นภาพได้เลยนะฮะซึ่งคดีนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกคดีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ในเป็นที่ดินในเขตนิคมสร้างตนเอง ก่อนอื่นในคดีนี้ผมต้องอธิบายพื้นฐานให้เข้าใจก่อนถึงจะไปในเรื่องคดีได้ไม่งั้นคนที่ไม่มีพื้นความรู้จะไม่เข้าใจเลยนะ ที่ดินในเขตนิคมสร้างตนเองก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นที่ดินของรัฐนะครับที่รับมาจากกรมป่าไม้ก็ดีป่าไม้เสื่อมโทรมก็ดีมอบให้กรมพัฒนาสังคมและ ส่งเสริมนะฮะเป็นผู้นำไปจัดสรร นะฮะเป็นกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการโทษนะฮะ นำไปจัดสรรเพื่อให้ราษฎรซึ่งทำกินหรือไม่มีที่ดินทำกินได้ มีสิทธิ์ทำกินในที่ดินในเขต นิคมสร้างตนเอง นะฮะพูดง่ายๆว่าหลักการก็คือเกษตรกรจะต้องไปยื่นขอเป็นสมาชิกโดยนำที่ดินที่ตนครอบครองไปเมื่อพิจารณาแล้วอนุญาตให้เป็นสมาชิกก็จึงจะสามารถที่จะครอบครองที่ดินและทางนิคมจะออกสคหนึ่งให้นะครับ หลังจากที่ที่ดินมีการ ครอบครองครบห้าปีและชำระเงินอุดหนุนรัฐบาลครบนะฮะก็จะทางนิคมก็จะเปลี่ยนเอกสารนคหนึ่งเป็นนคสามให้เพื่อที่จะสามารถนำไปออกโฉนดที่ดินได้นะฮะตามมาตราสิบเอ็ดของพรบจัดสรรที่ดินเพื่อการครองชีพสองห้าหนึ่งหนึ่งซึ่งเป็นหัวใจหลักของกฎหมายนิคมสร้างตนเอง นะครับ ทีนี้โฉนดเมื่อได้มาแล้วนะครับเขาจะห้ามโอนห้าปีนะฮะจะออกเป็นชื่อเราแต่ถ้าพ้นห้าปีก็สามารถนำไปขายจำหน่ายจ่ายโอนได้ตามปกติ ในครอบครัวนี้ก็เหมือนกัน นะฮะ ปรากฏว่าโจทก์มีการมาปรึกษาทนายอานนท์นะครับว่าได้รับมอบที่ดินจากแม่นะครับแล้วก็ทางตนเองได้สมัครเป็นสมาชิกแล้วนำที่ดินไปแจ้งสิทธิครอบครองแต่ยังไม่ได้นคหนึ่งนะครับหลังจากแจ้งปรากฏว่าตนเองก็ย้ายครอบครัวออกมาในมาทำมาหากินในเขตจังหวัดอื่น ทีนี้ที่ก็ปรากฏว่ามีสองแปลงแปลงที่หนึ่งแปลงที่สองและแปลงที่สาม ปรากฏว่าแปลงที่หนึ่งก็ไม่มีปัญหาละออกเป็นโฉนดได้ตามปกติแต่แปลงที่สองที่แจ้งสิทธิ์ไว้ ฝ่ายจำเลยนะฮะฝ่ายจำเลยผมใช้ชื่อย่อเอ่อชื่อตัวเรียกสั้นๆว่าลอลิงแล้วกันนะครับ ก็คือจำเลยเป็นที่แปลงที่สามซึ่งอยู่ติดกันนะฮะแปลงที่หนึ่งของโจทก์ออกเอกสารไปแปลงที่สองก็คืออ่าเป็นที่พิพาทแปลงที่สามเป็นของจำเลยเอาละสิที่ตรงกลางมีปัญหา ทีนี้ปรากฏว่าทางโจทก์ก็ยกที่ตรงกลางให้กับอาซึ่งเป็นน้องชายของพ่อ ว่าไม่มีที่ทำกินก็เลยยกให้สร้างบ้านอยู่อาศัย นะฮะหลังจากสร้างบ้านอยู่อาศัยปรากฏว่าอาตาย พออาตายจำเลยก็เข้ามาครอบครองในที่ดิน นะครับอันนี้คือโจทก์อ้างนะอ้างว่าจำเลยเข้ามาครอบครองในที่ดินแล้วก็อ้างว่าเป็นที่ดินของตนซึ่งรับมาจากพ่อโดยที่ของตนมีสองแปลงพ่อยกให้ตนครอบครองมาแต่นานแล้วนะฮะส่วนทางอาหรือเรียกชื่อย่อว่าสอเสือแล้วกัน ไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นนะฮะจำเลยก็จะอ้างไปอย่างนั้น ทีนี้พอทนายอานนท์ได้รับฟังบอกเออแล้วตอนนี้ใครทำประโยชน์โจทก์ก็บอกว่าจำเลยทำ นะทำมานานยังหลายปีแล้วฮะเจ็ดแปดปีตั้งแต่อาตายอาสอเสือนี่ตายทำมาตลอดแปดปี เอาเลยสิที่มีปัญหาผมบอกก่อนเลยว่าคดีคุณเสียเปรียบ นะฮะเพราะปกติที่มือเปล่าใครครอบครองเกินหนึ่งปีเราก็รู้ว่าได้สิทธิ์ใช่ไหมล่ะอันนี้เขาฟาดมาแปดปีนะแล้วฟ้องเข้าไปนี่แน่นอนเขาอ้างแน่ว่าเป็นบ้านของเขาเขาสร้างเขาอยู่เอง นะ โจทก์บอกไม่เป็นไรครับทนายอานนท์ ฟ้องเลยนะฮะผมต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมเพราะว่าอาตายแล้วจะฟ้องเพื่อเอามาให้หลาน นะฮะเพราะว่าเขามีหลานเก็บหลานมาเลี้ยงก็อยากจะยกให้ตามเจตนารมณ์นั่นแหละก็เลยมีการต่อสู้กันลืมบอกไปที่ของโจทก์ก็ออกโฉนดนะฮะเหลือที่ตรงกลางที่จำเลยก็ออกโฉนดเหลือที่ตรงกลางแต่โจทก์ได้เปรียบตรงที่ว่านำที่สองแปลงนี้ไปแจ้งทำประโยชน์ไว้ที่นิคมนะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจฟ้องคดีนี้ให้ไปนะฮะโดยที่ว่ารู้อยู่ว่าเสียเปรียบแน่เพราะจำเลยครอบครองอยู่ในบ้านตลอดแปดปี นะฮะพอฟ้องไปนะฮะจำเลยก็มีการยื่นคำให้การเป็นไปตามคาด จำเลยบอกว่ารับที่ดินมาจากพ่อบ้านหลังนี้เป็นของตนเองไม่รู้จักลุง ไอ้ไม่รู้จักอาสอเสือนี้นะฮะเคยมาขอพักบ้างแต่ก็ไม่เคยที่จะมาปลูกสร้างบ้านตรงนี้ นะครับจำเลยยื่นคำให้การขาดเลยว่าบ้านตนเองสร้างรับมรดกมาจากพ่อ ไม่รู้จักอาคนนี้เลยก็คือไม่ได้เคยให้มาสร้างบ้านในตรงนี้เอาละสิ คดีจึงมีการต่อสู้กันในชั้นศาลนะฮะ หลังจากนั้นศาลจึงมีการนัดสืบพยาน นะใน ในเบื้องต้นนะครับก็มีการนำสืบ ทางทนายอานนท์ก็มีการพาพยานเข้าสืบให้โจทก์นะฮะเป็นพยานที่รู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็หลาน นะครับยืนยันว่าทางโจทก์เนี่ยรับที่ดินมาจากแม่นะครับแล้วก็มีการเข้าไป ทำประโยชน์โดยมอบให้พี่ชายทำแทน นะหลังจากนั้นก็คือจึงมีการยกที่แปลงที่สองตรงกลางในที่พิพาทให้กับทางอาเพื่อปลูกสร้างบ้านต่อมาอาตายปีห้าหกก็จึงมีการอมอบให้จำเลยดูแลบ้านแทน นะฮะก็เป็นไปตามข้อเท็จจริงนั่นแหละแล้วก็เจตนาว่าจะยกให้หลานต่อมาไปขอออกเอกสารจำเลยก็เลยมาคัดค้านจึงได้มีการมาฟ้องกัน จำเลยก็มีการนำสืบเหมือนกันนะฮะตามข้อต่อสู้เลยก็มีพยานเข้าสืบสี่ปากนะฮะเป็นตัวจำเลยลูกเขยลูกสะใภ้มายืนยัน นะฮะ ตรงนี้สุดท้ายศาลชั้นต้นจึงมีการรับฟังพยานนะฮะว่า ในการพิจารณาคดีเกี่ยวกับที่ดินนะฮะศาลอันนี้ศาลชั้นต้นนะ พิเคราะห์ว่าเบื้องต้นนะฮะในการที่จะตัดสินนะครับ จะต้องดูว่าใครครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินตรงนี้ ซึ่งศาลชั้นต้นก็วินิจฉัยว่าในกรณี จำเลยเป็นผู้ครอบครองนะครับย่อมได้เปรียบในข้อสันนิษฐานของกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามหกเก้าและหนึ่งสามเจ็ดสอง นะครับ ทีนี้เมื่อโจทก์มีการนำสืบพยานโดยพยานยืนยันว่าบ้านสร้างโดยอาสอเสือ พยานทั้งสามปากก็ยืนยันว่าไม่ได้ผ่านที่บริเวณนี้เป็นประจำ นะฮะพยานโจทก์จึงไม่สามารถหักล้างได้ นะครับนอกจากนั้นยังมีรั้วที่แม่ของโจทก์สร้างเป็นรอยต่อระหว่างแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สองจึงเชื่อว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ของโจทก์นะฮะไม่น่าจะรวมเป็นที่แปลงเดียวกันมาทำไมต้องแบ่ง นะฮะ ตรงนี้ ศาลชั้นต้นจึงพิพากษาว่าพยานของโจทก์ไม่สามารถหักล้างน้ำหนักข้อสันนิษฐานของพยานจำเลยที่ยืนยันได้ นะครับ จำเลยจึงชนะพิพากษายกฟ้องโจทก์สั่งโจทก์ให้ถอนคำคัดค้านและห้ามเกี่ยวข้อง เอาละสิทีนี้ ทีนี้เมื่อศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาแล้วโจทก์ก็มาปรึกษาทนายอีกครั้งนะฮะทนายบอกก็เหมือนที่ผมบอกแหละว่าเขาอยู่ในที่ดินมาตลอด นะฮะแล้วบ้านเป็นหลังขนาดนั้นเขายืนยันแล้วสอไม่เคยสร้างตัวเขาสร้างมารับมาจากพ่อสร้างบ้านอยู่อาศัยครอบครองต่อเนื่องมาเข้าสูตรเป๊ะเลยนะฮะครอบครองที่มือเปล่าหนึ่งปีเปลี่ยนมืออันนี้เขาครอบครองฟาดไปแปดปี บอกโอ้โหแล้วหลานนะฮะหลานที่ไปจะให้ไปเบิกความยืนยันนะครับว่า อา อาเนี่ยเป็นคนสร้าง ตัวเองเคยถูกหิ้วกระเตงมากับอามาอยู่ในบ้านหลังนี้ช่วยยืนยันว่าอาสร้างนะฮะแล้วก็อาเป็นคนพาตนมาอยู่อาศัยข้าวของตนอยู่ในบ้านยืนยัน แต่หลานก็เบิกความว่าไม่ทราบว่าใครสร้างโอ้โหพยานแบบโดดลงข้างทางหมดเลยนะฮะโจทก์ไม่ละความพยายามยื่นอุทธรณ์นะฮะศาลอุทธรณ์มีการรับเรื่องขึ้นไปพิจารณาอยู่หนึ่งปีเต็มๆนะฮะในวันนี้จึงมีคำพิพากษาออกมาแล้วนะฮะเป็นคำพิพากษาที่แบบโอ้พลิกผันเลยนะฮะ ศาลอุทธรณ์เชื่อไหมในคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ท่านวินิจฉัยไว้อย่างนี้นะฮะว่าในกรณีที่ดินในเมื่อเอกสารเป็นเพียงใบแจ้งสิทธิครอบครองไม่ถือว่าเป็นเอกสารสิทธิ์ของทางราชการที่จะนำมาเป็นข้อได้เปรียบในข้อสันนิษฐาน แต่ศาลเชื่อว่าในการโต้แย้งกันนะฮะว่ามีการโต้เถียงต่างฝ่ายต่างอ้างเป็นเจ้าของต่างฝ่ายต่างเบิกความสนับสนุนว่าตนเป็นผู้ครอบครองที่ทั้งสองแปลงพยานจึงค้ำกัน ศาลจึงต้องมาชั่งน้ำหนักพยาน นะฮะชั่งน้ำหนักพยานว่าพยานฝ่ายไหนน่าเชื่อกว่า เบื้องต้นศาลต้องขอดูที่มาของที่ดินนะฮะศาลเชื่อว่าพยานโจทก์นะฮะมีสี่ปากเป็นเพื่อนบ้านข้างเคียงพยานภายนอกแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านมายืนยันว่าเห็นสอเสือสร้าง นะฮะเห็นสอเสือสร้างบ้านหลังนี้ศาลจึงไปพิจารณาประกอบกับพยานจำเลยที่มาเบิกความแม้จะได้ความว่ายืนยันว่าจำเลยสร้างบ้าน นะฮะและครอบครองต่อมาจากพ่อ แต่พยานดังกล่าวก็เป็นลูกเขยและลูกสาวนะฮะศาลจึงเชื่อว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันน้ำหนักจึงไปต้านน้ำหนักพยานของโจทก์ไม่ได้ นะฮะก็ถือว่าโจทก์นี่สืบพยานบุคคลเยอะ นะฮะที่ผมผมบอกแล้วว่าถ้าคุณสืบน้อยกว่าก้ำกึ่งคุณแพ้แน่นอน เพราะว่าจำเลยเขาครอบครองทำประโยชน์ในที่ดิน ศาลจึงเอาพยานโจทก์และพยานจำเลยมาค้ำกัน นะฮะศาลจึงเชื่อว่า นายสอเป็นคนสร้าง ทีนี้เมื่อนายสอเป็นคนสร้างศาลก็มาพิจารณาต่อไปว่า อ่าที่ดินควรจะเป็นของใครนะฮะ ศาลมองดูว่าในเมื่อสอเป็นคนสร้างแต่จำเลยเบิกความขัดแย้งอ้างว่าไม่เคยรู้จักนายสอไม่เคยยินยอมให้มาสร้างบ้านจึงเป็นข้อขัดแย้งที่ค่อนข้างแตกต่างเยอะต่างจากโจทก์ที่ยืนยันว่ามอบให้สอนะฮะสอมาขอสร้างแล้วก็ยืนยันอนุญาตให้สอสร้างบ้านหลังจากสอตายก็มอบให้จำเลยเป็นผู้เข้ามาครอบครองแทนคือศาลมองว่าเป็นเหตุเป็นผล นะครับ ตรงนี้นอกจากนี้ศาลมามองดูว่าจำเลยและโจทก์นี่หลังจากเกิดเรื่องมีการไปเจรจากันหลายครั้งนะฮะ สุดท้ายมีการตกลงกันว่าจำเลยยินยอมจะยกที่แปลงนี้ให้หลานนะฮะให้หลานซึ่งเป็นที่ อานี่หิ้วกระเตงมานะฮะเป็นลูกของลูกนะว่าจะยกให้เป็นลูกมอบจะมอบให้ว่างั้นเถอะจำเลยเคยไปเซ็นแต่ภายหลังไปคัดค้านยกเลิกที่นิคมอ้างว่าเซ็นโดยเข้าใจผิด นะครับศาลเชื่อว่า จำเลยอ่านออกเขียนได้ย่อมทราบข้อความและการทำหนังสือดังกล่าวยกให้จึงเชื่อได้ว่าที่แปลงนี้นะฮะน่าจะเป็นของทางโจทก์พิพากษากลับ นะให้ยกฟ้องไอ้โทษนะฮะ ให้ขับไล่จำเลยออกจากที่ดินและส่งมอบที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างคืนให้กับโจทก์ นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าคำพิพากษาของศาลเนี่ยเป็นอะไรที่พลิกมากนะซึ่งศาลชั้นต้นเนี่ยมองดูแล้ว อมองดูข้อสันนิษฐานของกฎหมายว่าใครครอบครองผู้นั้นได้เปรียบในข้อสันนิษฐานว่าเป็นของคนนั้นพอโจทก์สืบไม่ถึง นะฮะก็ต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลยว่าเป็นเจ้าของเพราะเขาอยู่เหมือนที่ผมมองนั่นแหละ แต่ศาลอุทธรณ์ท่านมองถึงที่มาของที่ดิน สำคัญนะฮะว่าหนึ่งบ้านไปตั้งอยู่ตรงนั้นใครสร้างแน่ เมื่อศาลอุทธรณ์ดูพยานหลักฐานที่มาค้ำกันแล้วนะฮะเชื่อว่าพยานคนกลางนะฮะที่ศาลท่านรับฟังคือเอาพยานคนกลางยืนยันว่าเห็นนายสอสร้าง เมื่อรับฟังเป็นเบื้องต้นได้ว่านายสอซึ่งเป็นอาสร้าง ทีนี้ก็เอาคำเบิกความของสองฝ่ายมาประกอบนะครับเชื่อว่าจำเลยเบิกความแตกต่างจากสภาพความเป็นจริงประกอบทั้งเคยมีหนังสือว่าจะยกที่แปลงนี้ให้ลูกของนายสอโทษนะให้หลานของนายสอ ศาลจึงเชื่อว่าที่แปลงนี้เคยเป็นของโจทก์ นะฮะเนื่องจากว่าโจทก์มอบให้นายสอสร้างและก็จะยกให้หลานนายสอนะครับตรงนี้ศาลอุทธรณ์ท่านมองถึงที่มาของที่ดินไม่มองถึงการครอบครองเป็นหลักนะฮะดังนั้นจึงเชื่อว่าที่ดินนะฮะแม้จะมีการครอบครองจริงแต่ฝ่ายที่อ้างว่าได้รับที่ดินมาใครยกให้ต้นตอของการครอบครองถ้าคุณไม่ได้ครอบครองเจตนายึดถือเพื่อตนเองเป็นการครอบครองแทนแม้นอยู่นานเท่าไหร่คุณก็ไม่สานะสามารถชนะคดีได้นะครับ ในคดีนี้จึงสะท้อนภาพว่าพยานบุคคลก็สำคัญนะฮะการคัดเลือกพยานบุคคลที่จะเข้าสืบ นะฮะไม่ใช่แต่จะเอาพี่เอาน้องเอาลูกเอาหลานที่สะดวกไปเบิกความกับศาล พยานคนกลางสำคัญนะที่ผมพยายามย้ำนักย้ำหนาผู้ใหญ่บ้านกำนันที่ดินข้างเคียงนะฮะอบตสทสจเป็นน้ำหนักที่มีน้ำหนักมากที่สุดเพราะเขาเป็นคนกลาง ถ้าจะเอามาค้ำกับลูกกับหลานเนี่ยบอก ลูกหลานย่อมเบิกความช่วยเหลือกันน้ำหนักพยานแทบจะไม่มีเลย ฉะนั้นคดีนี้ผมยังมองดูว่าศาลอุทธรณ์นะฮะท่านยังชั่งน้ำหนักพยานใส่กันแล้วก็เชื่อถึงที่มาของที่ดินแม้นจำเลยจะครอบครองทำประโยชน์อยู่นานเท่าไหร่ถ้าเป็นการครอบครองแทนย่อมไม่ได้สิทธิ์แน่นอนนะครับ ก็ในส่วนของคดีที่ดินสำหรับคนที่ชอบศึกษาก็ นำคดีนี้นะฮะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะเพื่อที่จะเพิ่มพูนความรู้ในการต่อสู้คดีที่ดินต่อไปนะฮะมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายนนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ